สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกครั้งในรายการ This is Thailand ที่นี่เมืองไทย ท่านผู้ชมครับ ท่านทราบหรือไม่ว่ามีเพียง 6 วัดที่เป็นพระอารามหลวงในประเทศไทย และ1ใน 6 คือวัดที่เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งผมจะนำมาเสนอแก่ท่านผู้ชมในวันนี้ครับ ส่วนโบราณสถานหรือวัดแห่งนี้คือที่ใดนั้น เรามาลองชมไฮไลท์กันก่อนเลยครับ พระอุโบสถแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นพระอุโบสถที่ใหญ่และสวยงามที่สุดในประเทศไทย
และภาพแกะสลักนี้มีอายุถึงเป็นพันปี องค์เดียว
องค์เดียว
ในโลกนี้ก็ว่าได้
โบราณสถานแห่งนี้ก็คือวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร 1 ใน 6 พระรามหลวงที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์นั่นเองครับถ้าท่านกางแผนที่ของเกาะรัตนโกสินทร์ออกดู ท่านก็จะเห็นที่ตั้งของวัดสุทัศน์เทพวราราม ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของเกาะรัตนโกสินทร์แห่งนี้ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ก็ขอเจริญพรนะคุณโยมอเล็กซ์
ผมอยากจะทราบนิดนึงฮะผมก็เชื่อว่าผู้ชมทางบ้านก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าที่มาที่ไปจริงๆของวัดสุทัศน์เนี่ย
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆที่มาที่ไปของวัดสุทัศน์เนี่ยประวัติการสร้าง
ครับผม
จริงๆวัดนี้เป็นวัดที่สร้างใหม่ ในเกาะรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงใหม่
ครับ
คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยประสงค์จะสร้างวัดที่เป็นแบบฉบับ คือให้อยู่ใจกลางคล้ายๆเป็น center point ของกรุงใหม่ก็ว่าได้นะให้เป็นแบบฉบับว่าวัดที่สร้างเนี่ยควรจะมีคติการสร้างที่ลงตัวอย่างวัดสุทัศน์นะรัชกาลที่ 1ก็เลยเกณฑ์ให้คนงานเนี่ยขุดรากพระวิหารวัดสุทัศน์เนี่ยคุณโยมเชื่อไหมว่าวิหารที่เรายืนอยู่เนี่ยมีคนงานขุดกันนะคล้ายๆวางเสาเข็มเนี่ยถึง 1,200 คน ขุดอยู่ระยะเวลา 15 เดือนคุณโยมอเล็กซ์15 เดือนเต็ม คือเป็นการสร้างแบบว่าไม่ใช่สักแต่ว่าสร้างเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงลงไปเลย
นั่นคือที่มาที่ไปของ ผมได้ยินว่าเป็นวัดที่มีการวางผังอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่ การวางผังที่เป็นระเบียบในที่นี้ก็คือมีคติในการวาง ท่านวางพระวิหารเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเขาพระสุเมรุ เป็นเขาพระสุเมรุแทนหลักของไตรภูมิพระร่วง หรือว่าจักรวาลวิทยา พระวิหารที่เรายืนนี้เปรียบเสมือนกับเขาพระสุเมรุยอดเขาพระสุเมรุก็เป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
จุดเด่นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ พระประธานของพระวิหารแห่งนี้ถูกไหมครับ
ใช่ คือในศาสนสถานทุกที่หรือว่าวัดทุกที่เนี่ยจะมีส่วนสำคัญของศาสนสถานอยู่2หรือ3ที่ เช่นบางที่ก็จะยกพระอุโบสถ เป็นใหญ่ บางที่ก็ยกพระวิหาร
ครับ
วัดสุทัศน์เราจะยกพระวิหารเป็นใหญ่เป็นจุดสำคัญ เนื่องจากรัชกาลที่1เนี่ยประสงค์จะสร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปหล่อ สำริดนะไม่ใช่ปูนปั้นนะนี่เป็นพุทธรูปหล่อสำริดที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในสมัยสุโขทัย นะหล่อขึ้นในสมัยของพระยาฤทัยพระมหากษัตริย์องค์ที่ 6 ของสุโขทัยตามบันทึกก็คือประมาณปี
ครับ
1904 นะเป็นพุทธรูปศิลปะสุโขทัยคุณโยมอเล็กดูศิลปะสุโขทัยนะจะมีความงดงาม
ครับ
นะตั้งแต่พระพักตร์จะมีความ ยาวเป็นรูปไข่ นะพระกรรณคือหูจะยาว
ครับ
นะพระโอษฐ์ปากจะอมยิ้มเล็กน้อยนะเป็นการสร้างพุทธรูปแบบมีอารมณ์ มีเหมือนสร้างสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิตนะรายการที่
อืม
1 เคยสันนิษฐานว่าคงจะเคยเสด็จประพาสกรุงสุโขทัยโดยให้พระเรนทรเทพอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้นะล่องแพ จากสุโขทัยเพื่อประดิษฐานตรงนี้
ครับ
แล้วรัชกาลที่
ครับ
1 ก็ทรงชักลาก เสร็จแล้วก็พระองค์ก็ทรงกราบคุณโยมอเล็กมองไปที่หลังธรรมาสน์นะ อาจจะมีแท่นหินเป็นหินอ่อนเล็กๆตรงนั้นรัชกาลที่
ครับผม อา
1 ทรงอัญเชิญพระพุทธรูปมาเสร็จแล้วก็ทรงกราบ
ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับบนธรรมาสน์นี้เลยเหรอครับ
ตรงนั้นเลย ข้างหลัง
อ๋อข้างหลังธรรมาสน์อ๋อครับ
ข้างหลังธรรมาสน์อาจจะเป็นหินอ่อนอยู่ที่วางเครื่องบูชาดอกไม้ข้าวสาร
ครับครับ
รัชกาลที่ 1 ทรงกราบตรงนั้นแล้วก็ทรงเปล่งพระดำรัสสั้นๆว่าสิ้นธุระแล้ว
อืมหมายความว่าอะไรครับ
หลังจากนั้นอีก2 ปีพระองค์ก็ทรงสวรรคตแสดงว่านี่เป็นภารกิจสุดท้าย หรือว่าเป็นภารกิจหลักที่พระองค์ทรงประสงค์ หรือว่าธุระที่พระองค์อยากจะทำใช่
ให้เสร็จภายใน ช่วง
รัชกาล
อายุนี้ช่วงราชการของท่าน
ใช่หลังจากนั้นปี 2352 พระองค์ก็สวรรคต สิริรวมอายุ 72 พรรษา
นี่คือพระศรีศากยมุนีนะครับ
พระศรีศากยมุนีครับก็ถ้าเรามองไปที่ฐานชุกชี
ที่ครับ ครับผม
นะจะเห็นผ้าทิพย์คือผ้าที่ดูย้อยมาตรงกลางระหว่างฐานชุกชี
ครับ
ตอนนั้นเรียกว่าผ้าทิพย์เปรียบเสมือนเป็นอาสนะพระมองไปตรงกลางด้านท้ายของฐานของผ้าทิพย์จะมีช่องหินอ่อนเล็กๆนะตอนนั้นจะเขียนว่าพระศรีศากยมุนี
อ๋อ
เป็นที่บรรจุพระสรีรังคาร ของรัชกาลที่ 8เป็นเหตุให้วัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่8
ครับ แล้วก็ผมได้ข่าวว่าทางด้านหลัง จะมีสิ่งที่น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นศิลปกรรมที่สวยงามชิ้นหนึ่ง
จ้ะ ที่ แล้วก็มีอายุเก่าแก่มากตัวนี้เป็นภาพแกะสลักหินชนวนนะเล่าเรื่องของยมกปาฏิหาริย์ ยมกปาฏิหาริย์คือการแสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่คู่นะยมกแปลว่าคู่นะในที่นี้ หินสลักนี้มีความยาว2.40 เมตรนะกว้าง 95 เซน เล่าเรื่องของพุทธบัตรเป็น2ตอนนะคุณโยมอเล็กซ์
ครับ
ก็คือช่วงล่างกับช่วงบนนะช่วงล่างจะเล่าเรื่องตอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ปราบ พวกชฎิลต่างๆถัดขึ้นไปเลยขั้นระหว่างก็จะเป็นรูปพระพุทธเจ้านั่งแสดงธรรมอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนกัน แต่ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นสาระ อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
คือชั้นบนสุดใช่ไหมครับ
ชั้นบนสุดภาพแกะสลักนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนในยุคนั้นมีความละเอียดอ่อนในเรื่องราวในงานศิลป์แกะสลักไม่ใช่สักแต่ว่าแกะสลักไปเรื่อยๆแล้วภาพแกะสลักนี้มีอายุถึงเป็นพันปี เพราะว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหินที่ มีขึ้นตั้งแต่ในยุคสมัยพุทธศตวรรษที่ 13 เราก็สันนิษฐานไม่ได้ว่าเริ่มแกะสมัยไหน
ครับ
แต่ดูจากงานศิลป์และสะท้อนออกมาว่าน่าจะเป็นยุคของพระชัยวรมันที่ 7 สมัยที่กัมพูชาหรือว่าเขมรรุ่งเรืองในแถบนี้ เราก็ได้อิทธิพล
นานมากเลยครับ
นานมากภาพแกะสลักอันนี้สันนิษฐานว่าได้มาจากจังหวัดนครปฐม แต่ก็ยังไม่ลงตัวเพราะว่าด้วยความที่มันนานมาก
ครับ
นะมีอายุเก่าแก่มากซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ทั้งหลายมาวัดสุทัศน์แล้วไม่ค่อยที่จะได้มาตรงนี้
ไม่ค่อยทราบด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ
ไม่ค่อยทราบว่าวัดเรามีการปิดทองหลังพระที่ด้วยภาพแกะสลักที่มีคุณค่า
โอเค อืม
แล้วก็มีความงดงามขนาดนี้
เข้าแบบ เข้าข่ายของปิดทองหลังพระเลยนะฮะชัดเจนนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญฮะท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นศิลปกรรมที่เก่าแก่มากๆแต่ท่านผู้ชมหลายท่านที่มาที่วัดสุทัศน์ยังไม่มีโอกาส
เก่าแก่มาก
เดินมาทางด้านหลังและมาเห็นภาพ ที่มีความ
สวยงาม
สวยงามและก็มีอายุยืนยาว
ใช่
มากขนาดนี้มาก่อนครับ
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บานประตูคู่หน้าใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ของพระวิหารหลวงแห่งวัดสุทัศน์แห่งนี้นะครับ
จ้ะ
ซึ่งนี่คือบานประตูที่
กล่าวถึงไว้เมื่อกี้
ผมกล่าวถึงเมื่อไว้สักครู่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ซึ่งที่สำคัญความสำคัญของบานประตูแห่งนี้คืออะไรครับอาจารย์
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นบานประตูที่ใหญ่ เป็นไม้สักแผ่นเดียวไม่มีการต่อยาวถึง5เมตร64เซนนะกว้างถึง1เมตร30หนาถึง16เซน และก็แกะสลักลึกถึง14เซน นั่นคือความพิเศษประการแรกประการที่2ก็คือเป็นบานประตูที่พระสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่2ทรงลงฝีพระหัตถ์ เขียนลายเส้นแล้วก็เริ่มสลักด้วยพระองค์เองพร้อมด้วยกรมหมื่นจิตรภักดี สองพระองค์หลัก ในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในปัจจุบัน เป็นการแกะสลักเรื่องราวของป่าหิมพานต์มีความลึกถึง5มิติ เล่าเรื่องของป่าหิมพานต์มีความสมบูรณ์หมู่แมกไม้ดอกไม้ต่างๆก็เป็นบานประตูคู่เดียวที่ถือว่าแกะสลักโดยฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือของพระราชาก็ว่าได้
คือในตั้งแต่ต้นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของรัตนโกสินทร์มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับและยังมีสถานที่แห่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่งในวัดแห่งนี้
จ้ะ
ที่ผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนั่นคือพระอุโบสถ
เป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ยาวที่สุดในประเทศไทย
ใช่
สวยงามด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีการเขียนจิตรกรรมเล่าเรื่องพุทธประวัติที่พิสดารที่สุดในประเทศไทย
ผมอยากดูเลยครับ
ใช่
โอเคพระอาจารย์พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
พระอุโบสถแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นพระอุโบสถที่ ใหญ่และสวยงามที่สุดในประเทศไทย
ฉะนั้นด้านในก็เลยมีการเขียนจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าองค์เนี้ย
ครับ
เจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระสมณโคดมได้พิสดารที่สุด องค์เดียว
องค์เดียว
ในโลกนี้ก็ว่าได้
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผาตะวันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงหนทางสู่ความสุข แล้วเรื่องราวในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันได้เลยครับ
เดฟนี่นายคุณพูด คุณต้องทำงานคืนผมวันเสาร์นะ
เดฟไหนคุณสัญญาว่าจะพาฉันไปเที่ยวไง
เดฟนี่แม่นะ ลูกมาเยี่ยมเราบ้างนะ
นี่นายติดเงินฉัน50
เดฟนั่นฉันล่ะ
คุณซิมครับ คุณติดเงินผมอยู่13เหรียญนะครับ คุณซิมครับ คุณผัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้เงิน
เอาละใครมาก่อน เข้าคิวกันได้ไหมครับ
แล้วจะทำอะไรดีล่ะ
ไม่รู้ดิ นายอยากทำอะไร
ไม่รู้สิ นายอยากทำอะไรอะ
One, two, ready, go. Gonna pull the stops, gonna make it go. Drop down, gagged and bound, just sitting down and getting nowhere. You're living on a wing and a prayer. Gonna put them things together. You know it's now or never. You're building a
แล้วจะทำอะไรดีล่ะทีนี้
เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องราวในสัปดาห์นี้ก่อนจะจากกันไป ผาตะวันขอถามอะไรสักอย่างสิครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้างหรือยังครับ ถ้ายังลองเลยครับ สำหรับสัปดาห์นี้ผาตะวันก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ